ลักเนาะอีแม่ ผักกระเดามันขมมาแต่เกิด ผักอีเลิศได้แก้มผิว กินกับก้อยปลาซิวเราโค้งลงแก้ม ท่านผู้ฟังลำเอ้ย เว้าใส่พ่อผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะกับผู้หญิงนี่ล่ะ <laughs> แล้วท่านผู้ฟังลำเอ้ย คนจังเจ้ากินละเฮือนบ่แอน ต่อเมียกลางเว็นเดิกหน่อยมาเห็นแต่ก็บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก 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 หน้าบ้านดาลานางหาเหลียวเบิ่งทางหลังอาจจะจับบ่ บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก ขึ้นมาอยากบอกไปจำเว้าไปหลายที่ทำมาตายสักดอก บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก คันอยากตอบบ่อยากขอตั้งไปจับเอามา บ่เป็นหยังดอก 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 ลามาใส่ตรงใจลูก ขอลามาใส่ตรงใจลูก พญาเป็นไปเลี้ยวเบิ่งไกลๆ นครมันเป็นจังใด เอ้ย เป็นจังใด เหลียวทางใดก็ไปเลี้ยวขวา เอ้ย อยากไปขอขวา เป็นว่าผู้เฒ่าก็จะเป็นภาพผู้ว่า อ่ะ เศร้าไว้สักวัน หมอลำก่อนมันหลายรถหลายซาด เว้าขึ้นข่อยคันแม่นสร้างคันแม่นสร้าง เมืองสุรินทร์เคยตั้งแต่แห่บ่เคยตื่นรถกันแล้วกัน มื้อนี้เพิ่นว่ามาฮอด พี่น้องป้องปายผู้จังหนึ่งมาตั้งแต่บ้านอื่นบ้านไกลบ่ฮู้จักว่าหมอลำผู้นี้ขึ้นฮ้านมาแม่นผู้ใดสมาเฒ่าสมามึนแท้ดื้อแท้ สิว่า ผู้จังหนึ่งก็เลยอยากฮู้ว่าบ้านอยู่อู่นอนอยู่ไส บ้านค้อนไสแห่ บ้านแพไสบือ บ้านคือผาเหี่ยว บ้านเที่ยวไปเซิงอยู่หม่องใด บัดสิว่าน้อยเรียนเนาะ เอาผู้ข้าก็เว้าจ้อๆ ให้รายงานตัวให้พี่น้องเฮาฟังว่าอยู่นี่ล่ะ อยู่คุ้มหมู่ 6 คุ้มทางเหนือพุ้นละ ส่วนลูกผัวครัวก้นกับต้องอีแม่ซุมื้อเดี๋ยวข่อยเป็นแม่ฮ้างตัว เป็นแม่ฮ้างผัวปาหนีหีตกงาน เจ้าอย่ามาเหลียว อย่ามาเหลียวเบิ่งข่อย ข่อยว่าหีตกงานเดี๋ยวปั๊บโลด บ่ได้แอ้มข่อยดอกเจ้าอะ <laughs> เอามื้อนี้มาลำงานอีหยังนะ งานบุญบวช หรือว่าบรรพชาเพื่อทดแทนคุณน้ำมารดา น้ำนมพ่อแม่ บวชเพื่อหยังนะ ผู้จังหนึ่งว่าบวชจังใด บวชมีหลายบวช บวชลับบวชรอง บวชของประเพณี บวชหนีสังขาร บวชหนีสงสาร บวชผลาญข้าวสุก บวชสนุกสนาน ข้าลักหนี ที่ลักบวชนี่เพิ่นว่าบ่ดีเนาะอีแม่ เอาบวชเขาแล้วบวชไปเฮ็ดอย่างบวชเพื่อจะลงพระพุทธศาสนา ศาสนาคือหยังศาสนาคือคำสอนคำสอนของไผคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้พันดาปิชาตัณหาขาดจากสันดานสยามภูมิยานตรัสรู้ด้วยพระองค์เองพุทโธแปลว่าผู้ตื่นแล้วพุทธาแปลว่าผู้รู้แล้วมิฉะนั้นจังสมคำสรรเสริญในพระคุณของท่านเพิ่นจังว่าอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานัง เทวดาและมนุษย์ตลอดอินพรหมป่าเพื่อละจังโมทนาน้อมสาธุการดำทาน โอ้ย สมเป็นศาสตราจารย์บรมครูผู้ป่าเสมอหน้าผู้กัน ในคำสอนเดินนั่นล้วนแต่มีผลดอกแม่เอ้ยของทั้งมูลหลักฐานเหตุการณ์เพียงพร้อม เพิ่นจังสังหอมใบธรรมขันธ์80,000เลือนละที่พันขันนี้ตามหน้าพระองค์เจ้าเทศนา ศาสนาที่แรกนั้นเกิดอยู่ไส ศาสนาที่แรกเกิดอยู่ปูน ประเทศทิลคันอินเดีย มีเจ้าชายศรีสัทธาผู้เพิ่นบำเพ็ญพ่อเขาจนถึงล้วนนิพพานไปไกลลวงเพิ่นจังว่ากัสสปะอุบาลีอานนท์เอ้ยเราตถาคตแล้วมวนพระธรรมทั้งปวง ฟังไว้ลูกหน่วยนี้ไปจนสิ้นศาสนา โอ้ยมวนสาวกทุกนาให้เพียงทำปฏิบัติกันเดิน บวชเข้าไปแล้วก็เป็นสาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแม่นบอกคุณแม่ เพิ่นจะมาม้วนสาวกทุกนาให้เพียงทำปฏิบัติกันเดินจนนานุนนานุชาลังน้ำตาหำแก้มแนมพระองค์จะหามบานนเด้ยให้หยุดโศกไผว่าโลกหน่วยนี่ไผว่าโลกเที่ยงมันอานนท์น้องให้คิดเอา โอ้ยในสังขารโลกนี้บ่แน่วแน่แปรชัดจัดเป็นของที่กุนเน่าเหม็นทั้งสิ้นบ่ว่าดินหรือหญ้าบ่ว่าดินหรือหญ้าสัตว์สากะตามสร้างจากมันเดสิมางขันเนืองเอาใส่ดิน พอพระองค์กสิ้นนิพพานจากสาวกศาสนาของพระแพร่ขยายไปหลายแกนตกมาแดนหงทองกินแก้วพม่ามานประเทศไทยวันมานโอ้ยเฮาพี่ กานาบถือผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนา โน เอ้ยละนา เอาศาสนาที่แรกใครเป็นผู้นำมาเจ้าหูจักอยู่บ่หมอแค้น เจ้าหูจักอยู่บ่ว่าผู้ใดนำศาสนามาที่แรก